สวัสดีครับผม ผมช่างตั้มวิภาวดีออโต้นะครับผมวันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ TOYOTA ALTIS นะครับผม ก็ลูกค้าตามมาทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ ลูกค้าแจ้งว่า มีน้ำมันเกียร์รั่วครับผมมีน้ำมันเกียร์รั่ว น้ำมันเกียร์รั่วแล้วก็หยดนะครับผมหยดที่พื้นครับผมลูกค้าก็ไปเช็คมาแล้วเข้าศูนย์เช็คศูนย์ก็บอกว่า ซีล torque เกียร์รั่วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันรั่วจุดไหนนะครับ อ่านี่ครับ นะ ตอนนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับเดี๋ยวไม่ใช่น้ำมันเครื่องอ่าสีออกแดงๆ ครับมาลูกค้าไปเช็คที่ศูนย์มาแล้ว ผมก็เลยได้แจ้งลูกค้าว่าต้องเปลี่ยนซีล torque เกียร์แล้วก็ O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์แล้วก็ซีลท้ายเครื่องด้วย แล้วก็เปิดอ่างเพราะว่าลูกค้ายังไม่เคยเปิดอ่างนะมีแต่ถ่ายแต่น็อตอย่างเดียวถ้าถ่ายแต่น็อตอย่างเดียวน้ำมันเกียร์ออกไม่หมดนะครับตัวนี้ก็จะคว่ำ torque ก็ใช้น้ำมันเกียร์ก็ สองแกลลอนนะครับ ครับผมเดี๋ยวทำการยกเปลี่ยนซีลเกียร์แล้วก็ซีลท้ายเครื่องไปทีเดียวครับ เนี่ยพวกซีลเพลาก็เปลี่ยนให้ใหม่ก็มีคราบซึมๆอยู่ฝั่งนี้ครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มซึมแล้ว ครับ ก็น็อตอ่างก็ยังไม่เคยผ่ามาเปลี่ยนไอ้นี่เลยนะเปลี่ยนกองเกียร์ด้วยครับ เปิดอ่างเปลี่ยนกองเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปทีเดียวเลยนะครับ นะก็มีจุดรั่วเนี่ยจุดเดียวครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันเครื่องที่เขาที่ลูกค้าไปเปลี่ยนมานะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็พ่นล้างให้ใหม่หมด โอเคครับก็ เดี๋ยวติดตามครับว่าจะเปลี่ยนตัวไหนอีกนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงโอเคครับ ก็ เกียร์ก็ยกลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็
เออ
จะเปลี่ยนซีล
เปลี่ยนซีล
อ่าเนี่ยสาเหตุก็คือหนึ่งซีลตัวนี้แล้วก็ O-ring
เออหรือว่าลงวิดีโอด้วยจะได้ลง
อ่า อ่า
YouTube ให้คนอื่นเขาดูด้วย
อ่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวเนี่ยแข็งแค่ไหนเนี่ยงัดยังไม่ออกเลยอะ
แต่
นะ
แต่รุ่นนี้มันเยอะจริงๆอ่ะ สมัยนั้นมันขายดีมาก
ใช่ ครับ
สิบปีที่แล้วนะ เพราะว่าอ้ำพัชราเขาเป็นคนพูดพรีเซนเตอร์
ครับ เนี่ย
มันก็ดังแล้วใช่ไหมเมื่อสิบปีที่แล้วมันสวยที่สุด
เนี่ย
<laughs>
นี่ก็ลิงตัวหนึ่งแล้วก็ ซีล torque งัดซีล torque อะไรบ้างนะ เนี่ย แล้วก็พวกนี้ก็จะไล่อัดกาวให้ใหม่นะอัดกาวให้ใหม่พวกนี้
เออ
ก็หลักๆเนี่ยที่รั่วก็จุดนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ซีล torque นะ
อ๋อ
นะนะ ครับ torque แล้วก็เนี่ย แล้วก็ยิงนี่ด้วยมอสเนี่ยแล้วก็จะมี ตัวแต่ตัวนี้ไม่รั่วแต่ก็ถ้ายกเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้งเหมือนกันพวกนี้
อ๋อแปลว่าอ่ะ
ใช่ก็ถ้าถ้าถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ๊บถ้าเรายกไปได้ หมื่นสองหมื่นโลเราก็ต้องกลับมายกเสียเสียค่าแรงอีกเราต้องเปลี่ยนไป
เออ
อ่าใช่ ถึงไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยนของผมถึงไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยนให้
แปลว่า แปลว่าอาศัยประสบการณ์
ใช่ เพราะว่ารถมันใช้เยอะแล้วไง
อืม
อ่าก็ต้องเปลี่ยน มันแข็งตัวแต่ตอนนี้มันยังไม่รั่วไง
อืม
อ่าเนี่ยเดี๋ยวก็ไล่เปลี่ยนให้เนี่ยมันจะมีซีลเดี๋ยวถอดนี่ถอดชุดไฟวินก่อนใช่ครับผม
โอ้แปลว่า อ่าถอดจีนดูเนาะ
ใช่
เอออย่างนี้โชคดี
อ่าแล้วก็กองกองน่าจะน่าจะติดรถเลยนะ
เออน่าติดรถ
อ่ากอง
ยังไม่เคยทำอะไรเลย
อ่ายังไม่เคยเปลี่ยนแต่ตัวนี้ก็น้ำมันเกียร์ที่เราถอดอ่างนั่นแหละก็ดูดิว่าเหลือเยอะแค่ไหน
ยังไม่เคย
ถ้าถอดน็อตอย่างเดียวออกไม่หมดหรอก
คือสรุปแล้วต้องใช้สองลิตร
ไม่ใช่สองลิตรดิ
เฮ้ยสองแกลลอนแปดลิตร
สองแกลลอนใช่ อ่าเกือบแปดลิตรอ่ะเจ็ด้เกือบเกือบแปดอ่ะ
โอ โอ้แปด
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวก็สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้ นะก็ รั่วอยู่นะครับเนี่ยก็มีคราบน้ำมัน เห็นปะ แต่ถ้าดูภายนอกเราก็ไม่รู้ว่ามันมาไม่เห็นเนี่ย
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ถ้าไม่ถอดไม่รู้
ใช่ไม่รู้ก็ซีลตัวนี้ก็ใส่เป็นแท้อย่างเดียวครับ
แปลว่า
อ่า โอเคงัดออกมาเลยมา
เคยเจอมาเยอะ
อ่า
เหมือนคล้ายๆกับหมอเจอโรคอ่ะใช่ไหมหมอชำนาญการ
ไม่จบไง งัดเลย
อันก็เรียกว่าเชี่ยวชาญ
อ่า
ไอ้หมอจบใหม่บางทีมันก็เหมือนช่างใหม่เนาะ
อืม
เออ
นะก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จัดแท้ให้หมดเลย นะแล้วก็อ่างเกียร์ก็ล้างให้ใหม่ ล้างไม่ลงไม่เหล็กให้ใหม่หมดละนะ ดูสภาพครับ ตรงนี้ก็ขูดกาวทำความสะอาดให้หมดละ แล้วก็ ตัวที่เป็นปัญหาตัวที่รั่ว ก็จุดนี้ซีล torque แล้วก็ O-ring ก็ตอนนี้กำลังสั่งอะไรครับ ครับ ก็ชุดซีลเกียร์ก็มาหมดแล้วครับผมก็น้ำมัน ซี วี ที ครับตอนนี้ลูกค้าซื้อมาเองก็ก็สั่งให้ซื้อมาสองแกลลอน ครับแล้วก็มี ที่จะที่เปลี่ยนนั่นก็คือเป็นซีลท้ายเครื่องอ่า ซีลท้ายเครื่องซีลเพลาขับเป็นแท้นะครับตัวนี้ก็แท้ ครับแล้วก็ O-ring O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์ตัวนี้ก็แท้แล้วก็ซีล torque ครับซีล torque เกียร์ นี่อะไรเก่าครับนะดู O-ring แข็งอ่ะ ตัวนี้ O-ring ก็แข็งละแล้วก็ซีลเพลาขับสองตัว ตัวนี้ก็เป็นซีล torque ตัวนี้ก็เป็นซีลท้ายเครื่อง แล้วก็ขาดขาดกองเกียร์อยู่ครับก็กองเกียร์ก็กำลังมาครับตัวนี้ก็แท้หมด ใส่แท้หมดเลยครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับ
อ่าครับผมก็ยกเกียร์เป็นที่เรียบร้อย ครับ พ่นในแห้งหมดละเนี่ยจุดที่รั่วนะตัวนี้ ซีล torque เกียร์รั่ว ก็ยกขึ้นได้ละคันนี้ก็มีแต่จุดรั่วซึมครับพวกสายพาน พอคันนี้ไม่ได้ซ่อมเกียร์ครับเปลี่ยนเฉพาะจุดรั่วซึม ของน้ำมันเกียร์ครับผมแล้วก็ซีลท้ายเครื่อง ครับเดี๋ยวเราไปดูอะไหล่เก่ากันนะครับว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ
ครับผมนี่อะไหล่เก่าที่เปลี่ยนออก ก็จะมีพวกซีลตัวนี้ซีลท้ายเครื่องนะครับ ก็ O-ring oil เกียร์ แล้วก็ O-ring ปั๊มน้ำมันเกียร์พวกนี้ก็เป็นซีลเพลาขับแล้วก็ซีล torque พวกนี้แท้นะครับ แต่กรองไม่ได้แท้นะครับผมกรองเป็นกรองเทียบนะกรองตัวนี้กรองเก่าเขาครับผม แล้วก็ดูสีน้ำมันเกียร์ ก็ดำมากครับ อันนี้ก็ เปิดอ่างคร่อม torque เกียร์ก็อยู่ประมาณ เกือบเจ็ดลิตรครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันเกียร์ครับแล้วออกไปลองวิ่งครับผม อะไหล่เก่าครับ
ครับผมก็ไปลองเรียบร้อยครับก็ไม่มีรั่วมีซึมครับ เรียบร้อยครับอ่างก็ไม่รั่วครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ